เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาครเพชรย้อย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติการสอนในระดับชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย โรงเรียนวัดศิลาชลเขต ตำบลเปลี่ยน อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขตสี่ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ในวันนี้ขอเสนอสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยข้าพเจ้าได้จัดรูปแบบการเรียนการสอน หก กิจกรรมหลัก หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมเสรีเล่นตามมุม ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง และ หก กิจกรรมเกมการศึกษา เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา แต่จากการสังเกตพฤติกรรมของเด็ก พบว่าการทำกิจกรรมของเด็ก ยังขาดทักษะกระบวนการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ เช่นการสังเกต การจำแนก การวัด การสื่อความหมาย การลงความเห็นจากข้อมูล การคำนวณ การคาดคะเน และการคิดเชิงเหตุผล จากสภาพปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เด็กได้ลงมือทำ และได้ใช้กระบวนการคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เขากระทำลงไป เด็กมีความอยากรู้อยากเห็นต่อสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดเวลา เด็กที่ข้าพเจ้าสอนนั้นมีความสนใจในเรื่องของสี ซึ่งข้าพเจ้าได้เล็งเห็นว่าสีกับเด็กเป็นของคู่กัน โดยเฉพาะการทำงานศิลปะกับการเล่นสี นอกจากสีช่วยสร้างความสวยงามแล้ว สียังช่วยกระตุ้นพัฒนาการของเด็กในวัยอนุบาลได้อีกด้วย ข้าพเจ้าจึงเลือกจัดประสบการณ์การเรียนรู้ หน่วยสีสันสดใส เรื่องแม่สีและการผสมสี อยู่ในสาระการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในคลิปวิดีโอ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เด็กๆได้เรียนรู้ตามความสนใจ ได้ทดลองและได้ลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งการจัดกิจกรรมการสอนวิธีนี้ เด็กจะเป็นผู้เรียนรู้ด้วยตนเอง โดยมีครูเป็นผู้ให้คำแนะนำเท่านั้น ซึ่งเด็กๆทุกคนจะได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ได้จัดกระทำจากวัสดุอุปกรณ์ที่ครูเตรียมไว้ และศึกษาด้วยตนเอง ข้าพเจ้าเห็นว่าการจัดการเรียนการสอนที่ดีนั้น ต้องมีความเหมาะสมกับวัย และเหมาะสมกับโอกาส และสิ่งสำคัญที่สุด ต้องเป็นสิ่งที่เด็กสนใจ ซึ่งถือเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ หน่วยพัฒนาทักษะกระบวนการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ ผ่านรูปแบบการทดลอง และการลงมือปฏิบัติ เรื่องแม่สีและการผสมสี ก่อนเริ่มกิจกรรม การทดลอง ในขั้นนำ ข้าพเจ้าให้เด็กร้องเพลงผสมสี เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มกิจกรรม พร้อมแสดงท่าทางประกอบเพลงผสมสีร่วมกับเด็กๆ และมีการสนทนาเนื้อหาเพลง ขั้นสอน ข้าพเจ้าได้ใช้คำถาม และความรู้เดิม และเชื่อมโยงความรู้ใหม่ เพื่อเกิดการมีส่วนร่วมในการคิด การหาคำตอบ ลงความเห็นด้วยตนเอง หลังจากนั้น ครูได้ให้เด็กแบ่งกลุ่มออกเป็นสามกลุ่มอย่างอิสระ ครูและเด็กๆร่วมกันสนทนาถึงกิจกรรมของการทดลองผสมสีจากแม่สี โดยให้เด็กๆร่วมกันลงความเห็น การคาดคะเนว่าสีใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสีอะไรบ้าง เด็กๆเริ่มค้นหาคำตอบและทดลองผสมสี ซึ่งในกิจกรรมนี้เด็กๆในกลุ่มได้แบ่งหน้าที่ของสมาชิก เพื่อให้เพื่อนในกลุ่มได้มีส่วนร่วมในการทดลอง ขณะที่เด็กๆได้ลงมือทดลองผสมสีนั้น ทักษะที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กมีดังนี้ หนึ่ง ทักษะการสังเกต เด็กๆได้สังเกตสีที่เปลี่ยนไปจากสีเดิม เช่นสีแดงผสมกับสีเหลือง เป็นสีส้ม สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน เป็นสีเขียว และสีน้ำเงินผสมกับสีแดง เป็นสีม่วง สอง ทักษะการจำแนก เด็กๆสามารถจำแนกช้อนที่ใช้ในการตักแม่สีได้ เช่นช้อนที่อยู่ในถ้วยสีแดง ใช้ตักเฉพาะสีแดงอย่างเดียว ไม่สามารถไปตักสีเหลืองหรือสีน้ำเงินได้ สาม ทักษะการวัด เด็กๆได้เรียนรู้ปริมาณของสีที่ใช้ผสมกัน เช่น ตักสีแดงลงไปสองช้อน และตักสีเหลืองลงไปสองช้อน ในถ้วยใบที่หนึ่ง สี่ ทักษะการสื่อความหมาย เด็กๆแต่ละกลุ่มบอกได้ว่า สีที่เปลี่ยนแปลงไป เป็นสีอะไรบ้าง และคำตอบที่ได้เป็นไปในทางทิศทางเดียวกันทุกกลุ่ม ห้า ทักษะการลงความเห็นข้อมูล เด็กๆร่วมกันลงความเห็นจากแม่สีและสีใหม่ที่เกิดขึ้น ว่าภายในห้องเรียนมีสิ่งของใดบ้างที่ตรงกับสีดังกล่าว หก ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ และสเปซกับเวลา เด็กสามารถบอกทิศทางการพับกระดาษจากซ้ายไปขวา และจากบนลงล่างได้ และ เจ็ด ทักษะการคำนวณ เด็กๆสามารถนับจำนวนแม่สีทั้งหมดสามสี และสีใหม่ที่เกิดขึ้นอีกสามสี รวมทั้งหมดหกสี หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมการทดลองผสมสี เด็กๆสามารถบอกได้ว่าสีที่เกิดขึ้นใหม่นั้นมีสามสี ได้แก่สีส้ม สีเขียว สีม่วง ในกิจกรรมการทดลองนี้ เด็กๆมีความสุขและสนุกในการเล่นกับสี ข้าพเจ้าจึงนำกิจกรรมสร้างสรรค์การพับสี ให้เด็กๆทำตามจินตนาการ เด็กๆได้ซึมซับความงาม สนุกสนานเพลิดเพลินกับผลงานที่แปลกใหม่และสร้างสรรค์ ในขั้นสรุปให้ตัวแทนเด็กๆแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานของตนเอง โดยเด็กๆสามารถตั้งชื่อผลงานของตนเองได้ และหลังจากนั้น ข้าพเจ้าได้นำแผ่นชาร์ตแม่สี และการผสมสีมาสรุปกับเด็กๆอีกครั้ง โดยมีการสอนแบบบูรณาการ สอดแทรกคำศัพท์สีเป็นภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆอีกด้วย แล้วก็นำเด็กๆกลับไปร้องเพลงอีกครั้ง จากการที่เด็กๆได้รับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยพะโดยพัฒนาทักษะกระบวนการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ ผ่านรูปแบบการทดลองและลงมือปฏิบัติ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เด็กๆสามารถบอกชื่อสีและแม่สีได้ บอกการเปลี่ยนแปลงของแม่สีที่ผสมกันแล้วเกิดเป็นสีใหม่ได้ ร่วมกันสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ และสามารถนำเสนอผลงานบอกชื่อผลงานของตนเองได้ โดยผลการพัฒนาผู้เรียนเชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง โรงเรียนวัดศิลาชลเขต จำนวน สิบ คน ร้อยละ แปดสิบห้า ได้รับการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ โดยการจัดกิจกรรมผ่านรูปแบบการทดลองและลงมือปฏิบัติ ผลการพัฒนาผู้เรียนเชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นอนุบาล ปีที่ สามทับหนึ่ง โรงเรียนวัดศิลาชลเขต จำนวน สิบ คน ร้อยละ แปดสิบห้า ได้รับการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ โดยการจัดกิจกรรมผ่านรูปแบบการทดลองและลงมือปฏิบัติ ตรงตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และตัวบ่งชี้ในหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ